เนยถั่วกับประโยชน์ที่ควรลิ้มลอง ประโยชน์ของเนยถั่วนั้นมีตั้ง 15 ประโยชน์ เนยถั่วนั้นเป็นของกินแคลอรี่สูงแต่ช่วยลดน้ำหนักได้แบบเน้นๆ ถ้ารับประทานอย่างพอเหมาะแถมยังมีคุณค่าเพื่อสุขภาพที่รู้แล้วจะต้องรักเนยถั่วขึ้นอีกเยอะเลย ต้องยอมรับว่าเนยถั่วเป็นของโปรดของใครหลายคนอย่างปฏิเสธไม่ได้เพราะความหอมมันของเนยถั่วทำให้รู้สึกว่ารับประทานเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกพอแต่เคยทราบกันหรือเปล่าว่าเนยถั่วนั้นจริงๆแล้วมีประโยชน์อย่างไรบ้าง วันนี้เรามีประโยชน์ของเนยถั่วมาฝากกัน พร้อมกับไขข้อสงสัยว่าปริมาณเนยถั่วที่ควรรับประทานต่อวัน ควรจะอยู่ที่สักเท่าไหร่กัน เนยถั่วหรือ peanut butter เป็นอาหารที่ทำมาจากถั่วลิสง อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมากมาย และยังมีประโยชน์ในการบำรุงสุขภาพได้อย่างคาดไม่ถึง สามารถรับประทานได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานกับผลไม้ ทากับขนมปัง หรือแม้แต่ทานเปล่าๆ โดยปริมาณการรับประทานเนยถั่วที่พอเหมาะ ก็คือไม่ควรเกิน 2 ช้อนโต๊ะต่อวัน ซึ่งคุณค่าทางโภชนาการของเนยถั่ว 2 ช้อนโต๊ะ มีดังนี้คือให้พลังงานถึง 189 กิโลแคลอรี่ ให้น้ำ 0.35 กรัม โปรตีน 7.68 กรัม ไขมัน 15.97 กรัม ไฟเบอร์ 2 กรัม น้ำตาล 2.97 กรัม แคลเซียมถึง 13 มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก 0.61 มิลลิกรัม แมกนีเซียม 51 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 101 มิลลิกรัม โพแทสเซียม 239 มิลลิกรัม โซเดียม 65 มิลลิกรัม สังกะสี 0.89 มิลลิกรัม วิตามิน 1 หรือไทอามีน 0.038 มิลลิกรัม วิตามิน B2 ไรโบฟลาวิน 0.035 มิลลิกรัม วิตามิน B3 ไนอาซีน 4.38 มิลลิกรัม วิตามิน B6 0.144 มิลลิกรัม โฟเลต 29 ไมโครกรัม และวิตามิน E 2.9 มิลลิกรัม อุ้ยดูสิ ให้ ประโยชน์ให้สารอาหารมากมายจริงๆ ทั้งนี้ด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่มีอย่างเหลือล้นเนี่ย จึงทำให้เนยถั่วมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายไล่ได้ถึง 15 ประโยชน์ 15 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คืออุดมด้วยไขมันดี เนยถั่วและถั่วลิสงนั้นถือเป็นอาหารที่มีไขมันสูง แต่ไขมันที่อยู่ในอาหารชนิดนี้กลับเป็นไขมันชนิดที่ดีต่อร่างกายแบบสุดๆ เพราะเป็นไขมันชนิดไม่อิ่มตัว โดยในเนยถั่วเพียง2ช้อนโต๊ะก็มีไขมันชนิดนี้ถึง 16 กรัม การรับประทานอาหารที่มีไขมันนี้เป็นประจำ จะช่วยส่งเสริมสุขภาพให้ยืนยาวและลดความเสี่ยงโรคร้ายได้เพียบเลย ข้อ 2 ก็จะมีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมเป็นสารอาหารที่ช่วยรักษาสมดุลของเหลวในร่างกาย ถือเป็นคู่ปรับสำคัญของโซเดียมเลยทีเดียว นอกจากจะช่วยรักษาระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติแล้ว ยังดีกับสุขภาพหัวใจอีก ซึ่งเจ้าสารอาหารชนิดนี้สามารถหาได้แบบจัดเต็มในเนยถั่วเลยล่ะ เพราะเนยถั่ว 100 กรัม มีโพแทสเซียมถึง 70 มิลลิกรัมเลยเชียว ดีแบบนี้ไม่หาว่ารับประทานเสียดายแย่ ข้อ 3 ช่วยลดน้ำหนัก ถึงแม้ว่าเนยถั่วจะมีแคลอรี่สูง แต่ก็สามารถช่วยลดน้ำหนักได้หากรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ โดย 1 หน่วยบริโภคของเนยถั่ว หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ มีปริมาณไฟเบอร์ 2 กรัม โปรตีน 7.68 กรัม ซึ่งจะทำให้คุณอิ่มได้นานขึ้น ลดความอยากอาหารระหว่างวันได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำตาลในเนยถั่วสักเล็กน้อย ทางที่ดีควรเลี่ยงเนยถั่วที่มีน้ำตาลไปเลยดีกว่า ปริมาณแคลอรี่จะได้ไม่สูงมากนัก ประโยชน์ข้อที่ 4 ก็คือเนยถั่วนั้นเป็นแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยม ที่เนยถั่วกลายเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพนั้น เพราะเนยถั่วอุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งมีความสำคัญต่อการเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญอีกด้วย แต่ทั้งนี้หากจะได้ประโยชน์จากกรดอะมิโนในโปรตีนที่อยู่ในเนยถั่วอย่างเต็มที่ จะต้องทานเนยถั่วคู่กับอาหารอื่นๆด้วย อย่างเช่น รับประทานกับขนมปังโฮลวีต เสริมด้วยการดื่มนม รับรองว่าร่างกายได้รับโปรตีนครบถ้วนแน่นอน ประโยชน์ข้อที่ 5 ก็จะเป็นไฟเบอร์สูง สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย การรับประทานเนยถั่วก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีไม่น้อย เพราะเนยถั่วอุดมด้วยไฟเบอร์ มีความสำคัญต่อระบบขับถ่าย แก้ปัญหาท้องผูก หรือลำไส้แปรปรวนได้ แต่ทั้งนี้ถ้าอยากให้ได้ประโยชน์มากขึ้น ลองรับประทานคู่กับขนมปังโฮลวีตหรือแอปเปิลจะยิ่งทำให้ได้ไฟเบอร์มากขึ้นไปอีก คราวนี้ช่วยให้อยู่ท้องนานกว่าเดิม ช่วยทั้งระบบขับถ่าย และลดน้ำหนักได้ดีจริงๆเลย ประโยชน์ข้อที่ 6 ก็คือช่วยป้องกันมะเร็ง วิตามินอ ีที่มีอยู่ในเนยถั่วนั้นก็ไม่ได้มีดีแค่ช่วยบำรุงสายตาและสมองเท่านั้น แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้อีกหลายชนิด เช่นมะเร็งในช่องท้อง มะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด และมะเร็งตับ ทั้งยังสามารถต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ประโยชน์ที่ 7 ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ถั่วลิสงและเนยถั่วที่เป็นของโปรดของหลายคนนี้ส่งผลดีโดยตรงกับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โดยจากการศึกษาซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร The Journal of the American Medical Association พบว่า การรับประทานเนยถั่ววันละ2ช้อนโต๊ะติดต่อกันอย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ สามารถลดความเสี่ยงโรคเบาหวานได้เกือบ 30% ไม่เพียงเท่านั้นสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน การรับประทานเนยถั่วก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง แต่ก็ต้องเลือกทานเนยถั่วที่มีน้ำตาลนะ ไม่อย่างนั้นจะยิ่งทำให้มีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นไปอีก ประโยชน์ข้อที่ 8 ก็คือป้องกันอัลไซเมอร์ ถั่วลิสงนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารที่มีวิตามิน B3 หรือไนอาซีนสูงมากที่สุด ซึ่งเจ้าวิตามินที่ว่านี้มีส่วนสำคัญอย่างมากในการบำรุงสมอง ป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ และปัญหาเรื่องความจำต่างๆ เพราะวิตามิน B3 จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมเซลล์สมองที่ถูกทำลาย อีกทั้งกรดพีคูมาริกก็ยังช่วยป้องกันปฏิกิริยาออกซิเดชันของเซลล์ อันเป็นสาเหตุของภาวะเสื่อมสภาพของระบบประสาทได้อีกด้วย ประโยชน์ข้อที่ 9 ของเนยถั่ว อัดแน่นด้วยแร่ธาตุและวิตามิน ถ้ากลัวว่ารับประทานเนยถั่วแล้วจะไม่ได้รับประโยชน์เพื่อสุขภาพดีเท่าที่ควร ก็ขอให้เปลี่ยนความคิดเลย เพราะจริงๆแล้วคุณค่าทางโภชนาการของเนยถั่วนั้นสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็ก สังกะสี ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม รวมถึงวิตามินชนิดต่างๆ ยิ่งถ้าหากนำมารับประทานคู่กับผลไม้ ขนมปังแบบโฮลวีต ก็ยิ่งจะได้ประโยชน์มากขึ้นไปอีก อร่อยถูกปาก แถมเพียบพร้อมด้วยคุณค่าทางอาหาร แล้วจะรออะไรอีกล่ะ ประโยชน์ข้อที่ 10 อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ สารเลสเวอร์ทารอน เป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลัง ที่นอกจากจะพบในองุ่นแดงและไวน์แดงแล้ว ยังสามารถพบได้ในเนยถั่วอีกด้วย ซึ่งเจ้าสารที่ว่านี้มีความสามารถในการป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกทำลายได้อย่างดีเยี่ยม ช่วยลดความเสี่ยงโรคต่างๆ ที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระ เช่น โรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์ การเสื่อมสภาพของโรคประสาท รวมทั้งการติดเชื้อต่างๆอีกด้วย ประโยชน์ข้อที่ 11 ของเนยถั่วก็คือ ลดระดับคอเลสเตอรอล ไขมันที่พบในเนยถั่วนั้นเป็นไขมันชนิดเดียวกันกับที่พบในน้ำมันมะกอก ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ รวมทั้งช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีอย่าง LDL และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีอย่าง HDL ได้ ข้อที่ 12 ป้องกันการเกิดนิ่ว นิ่วเป็นหนึ่งในความเสี่ยงสุขภาพที่มักเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่นความอ้วน การรับประทานอาหาร การใช้ยาลดคอเลสเตอรอล หรือการใช้ยาคุมกำเนิด โดยการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการอย่าง The American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้หญิงที่รับประทานเนยถั่วเป็นประจำนั้น สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดนิ่วได้ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ค่อยรับประทานเนยถั่วหรือถั่วเปลือกแข็ง แม่ประโยชน์เยอะจริงๆยังไม่หมดนะครับ ข้อที่ 3 คือช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ นอกจากลดน้ำหนักแล้ว เนยถั่วยังมีความสำคัญ เป็นส่วนที่สำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออีกด้วย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่อาหารชนิดนี้จะกลายเป็นอาหารยอดนิยมของหนุ่มๆที่ต้องการฟิตกล้าม เพราะในเนยถั่วนั้นอุดมไปด้วยสังกะสี มีความจำเป็นต่อการเสริมสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในเพศชาย อันเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ โดยมีการศึกษาพบว่าผู้ชายที่รับประทานไขมันไม่อิ่มตัว อย่างเช่นไขมันที่อยู่ในเนยถั่วเป็นประจำ ในปริมาณที่พอดี จะมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่สูงกว่าคนที่ไม่ได้รับประทานเนยถั่ว และทำให้ผู้ชายในกลุ่มที่รับประทานเนยถั่วสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายกว่านั่นเอง ประโยชน์ข้อที่ 14 สุขภาพส่งเสริมสร้างสุขภาพของหัวใจ สำหรับใครที่กำลังมองหาอาหารที่ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ ต้องบอกเลยว่าเนยถั่วนี่แหละเหมาะที่สุดแล้ว เพราะเนยถั่วอุดมไปด้วยกรดพีคูมาริก ซึ่งเป็นกรดที่จะเข้าไปซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกทำลาย ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ เกิดโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้เนยถั่วก็ยังอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวที่มีประโยชน์ต่อหัวใจโดยตรง เพราะช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วย ประโยชน์ข้อที่ 15 ก็คือบำรุงกระดูกให้แข็งแรง สารอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อกระดูกอย่างแคลเซียมและแมกนีเซียมในเนยถั่วก็มีอยู่ไม่ใช่น้อย ซึ่งนอกจากจะช่วยบำรุงสุขภาพกระดูกให้แข็งแรงแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกให้กับเด็กในวัยเจริญเติบโต และผู้สูงอายุที่กำลังอยู่ในภาวะสูญเสียมวลกระดูกตามวัยได้อีกด้วย ข้อควรระวังในการรับประทานเนยถั่ว แม้ว่าเนยถั่วจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่สำหรับคนที่แพ้อาหารจำพวกถั่วก็ควรหลีกเลี่ยงให้ไกลเลยนะ ยังไงเนยถั่วก็ทำมาจากถั่ว อาจทำให้เกิดอาการแพ้ และนอกจากนี้แม้คนที่รับประทานถั่วได้ก็ควรรับประทานในปริมาณที่พอดี เนื่องจากเนยถั่วนั้นมีแคลอรี่สูง ไม่ควรรับประทานเกินครั้งละ2ช้อนโต๊ะ และควรเลือกเนยถั่วที่ไม่มีน้ำตาลด้วย ถึงจะได้ประโยชน์จากเนยถั่วอย่างสูงที่สุด ฟังแล้วหลายคนคงจะฟินกันเลยทีเดียวเมื่อได้รับทราบประโยชน์ของเนยถั่ว แต่ก็อย่าเอาแต่รับประทานอาหาร สุดโปรดนี้จนลืมเพิ่มประโยชน์ ดีๆจากอาหารชนิดอื่นให้ร่างกายด้วยนะครับ จะได้มีสุขภาพสุด healthy กันไปนานๆไปเลย